เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่ที่บ้านนี้บ้านของอาจารย์วราภรณ์
ค่ะ
ซึ่งท่านได้ยกให้เป็นสมบัติของแผ่นดินก็คือของพวกเราทุกคนนี่แหละเพราะเราเป็นคนในแผ่นดิน
อืมค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างนี้อู้ดีใจจังเลยพาน้ำฝนมา <laughs> พาเด็กๆรุ่นใหม่มาได้ชมของเก่าแก่
ค่ะ ค่ะเหมือนได้กลับไปย้อนยุคในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนเป็นช่วงเวลาที่ตัวน้ำฝนเองเนี่ยอ่านหนังสือเรียนก็ไม่สามารถเข้าถึงได้เท่ากับการมาพื้นที่จริงๆนะคะ
ของโบราณโบราณ ใช่ไหม ได้เห็นจริงๆเหมือนลงไปใน
ใช่ค่ะ
time machine
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้มาโผล่ที่นี่
ใช่สนุกมาก
แล้ว เนาะแล้วเราก็ได้มาพบกับพี่สัตย์ศรีเช่นเคย
ใช่ค่ะค่ะพี่เล็กค่ะค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ พี่สัตย์ศรีพาเราชมด้านล่างครบละแต่นี่ขอด้านบนบ้าง
ไปข้างบนมี4ห้องเนาะไปเราขึ้นข้างบนดีกว่า
ค่ะ ค่ะไปค่ะ เป็นบันไดสูงนะหนู
เวลาขึ้นลงบันไดจับราวด้วยเนาะ
ระวังด้วยจับราวนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ โอ้
ถ้าเหนื่อยๆก็หยุดพัก บันไดที่พักบันไดเขาเรียกที่พักบันได
นี่เป็นภูมิปัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการสร้างบ้านเหมือนตึกเขาก็จะทำที่พักเหมือนกันไงแต่ละตึกมันจะมีเป็นเหมือนที่พักการสร้างบ้านด้วยไม้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ
เนาะ อ๋อค่ะ ค่ะไม่ได้ขึ้นทีเดียว
ตรงพักบันไดสำหรับเวลาเราหิ้วของนู่นนี่นั่นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้สังเกตดูนะคะอันนี้เป็นบ้าน ทรงปัญญาการสมัยก่อนไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมการสร้างบ้านจะระบายลมหมดเลยนะคะเดี๋ยวสิเปิดตรงนี้ให้ดูนะคะมีหน้าต่างเยอะแยะมีลูกกรงกันเด็กตกกันของร่วงนะคะนี่จะ
อืม
ว้า
เป็นตั้งไปอย่าง
โอ้
วมีช่องพิเศษด้วย
นี้นะคะตอนนี้เปิดไว้นะคะ
โอ้
เวลานั่งก็จะเย็นสบายเหมือนนอนแค่เล่นตรงนี้ก็จะเย็นสบาย
ค่ะ อื
เปิดหน้าต่างอันนี้กันฝนกันแดดนะคะ
ม ค่ะ
อันนี้ห้องโถงนะคะห้องโถงจะมีเครื่องอัดผ้านุ่ง อัดผ้านุ่งผ้าจงกระเบนผ้าม่วงเขาเรียกผ้าม่วง
อ๋อ แล้วก็ทุกบ้านต้องมีจักรใช่ไหมคะ
โอ้ยจริงๆนี่เกิดมายังเจอจักรเลยที่บ้านนอกอ่ะ
ใช่ไหม ค่ะ
แต่อันนี้ อย่างดีเลยอันนี้เวลาใช้ก็จะยกขึ้นยกขึ้นปุ๊บก็ยกจักร
อืม ค่ะ อ่า
ขึ้นมานะคะ
ค่ะ แล้วก็มีตรงพับผ้าจงกระเบน
ใช่แล้วก็มีเตียงนอนอาจารย์บอกว่าคุณแม่อะไรก็นิยมแต่ของฝรั่งฝรั่งก็ซื้อเตียงนอนมาให้ลูก
เตียงนอน ค่ะ
อาจารย์บอกว่า โอ้ยทุกคนก็นอนไม่หลับหรอกหนีไม่พ้นเปยวนเรา
อ่า
ก็ไว้เก็บที่นอนหมอนมุ้งไป
อ๋อค่ะ
อันนี้ที่อัดผ้าสบายเฉียงสมัยก่อนคุณยายจะใช้ผ้าแถบคนโบราณสมัยก่อนเขาจะใช้จงกระเบนและผ้าแถบแบบนี้พวกสบายเฉียงอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ อืม อืม ตรงนี้ก็อัดตรงนี้อันนี้อัดกลีบเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นอาจีบค่ะอาจีบอันนี้สิก็เก็บไว้เพื่อเวลาคนมองจะได้รู้ว่าคือแบบนี้นะอะไรเงี้ยจริงๆอาจีบไว้ใส่ข้างในไป
อัดกลีบ อ๋อ นี่สวิตช์ไฟแบบนี้ค่ะ
ค่ะยังใช้อยู่แต่สายไฟเราใช้อันใหม่หมดแล้วนะ
เห็นไหมคะ หนูเหมือนฝันเลยไหมคะ
เหมือนฝันเลยค่ะ
อันนี้ตู้เซฟตู้เซฟ
โอ้
คุณตาคุณยายมีโรงสีที่คลองบางหลวงอาจารย์ว่าจำเป็นต้องมีตู้เซฟไว้เก็บเงินเก็บทองเก็บเอกสารสำคัญสำคัญนะคะ
อืม อื มตู้เซฟโบราณสวยสวยโอ้ลมดีจังเลย
ค่ะอันนี้ ใช่อาจารย์บอกว่าคุณแม่เป็นคุณครูที่ซันตาครูซพอรับเงินเดือนเดือนแรกเลยซื้อโต๊ะเครื่องแป้งให้ตัวเองเป็นของขวัญถ้าพวกเราสมัยนี้ก็น่าจะเป็นได้โทรศัพท์เนาะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เครื่องรางของขลังเรานะคะเครื่องรางของเขาแล้วก็
อื ม อ๋อเนี่ยปี
พุทธรูปอยุธยารัตนโก่สินทร์นะคะ
ใช อืม และนี่คือเตียง
เตียงนอนนะคะเตียงนอน
นี่เตียงนี่เขาจะมีต้องมีมุ้งเนาะเนี่ยบ้านเมืองเราสมัยก่อนเนี่ยสบายไม่ต้องระวังโจรผู้ร้ายด้วยหน้าต่างเปิด
ประมาณนี้ เย็น ใช่ค่ะต้นไม้ก็เยอะเย็นสบาย
แต่มีดาบ ด้วยนะคะ
<laughs> มีดาบ
<laughs> เก็บไว้ทับมุ้งไว้ป้องกันเองก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ใครอยากคิดนะไว้ทำอะไรมั่ง พวกถาดอะไรต่างๆไว้ใส่ผักผลไม้รองแก้ว
เนาะ อ่ะ
อันนี้
ตรงนี้
ก็คือเป็นห้องบรรพบุรุษนะคะกับห้องบรรพบุรุษ
โอ้งามงามท่านเจ้าของบ้าน
เก็บอัฐิของอาจารย์คุณแม่คุณตาคุณยายอาจารย์วราพร
โอ้อาจารย์งามมากเลย
อันนี้ใส่น้ำชาอาจารย์สวยน่ารักใจดีนะคะ
ค่ะ ท่านเจ้าของบ้านที่ยก
อาจารย์น่ารัก
บ้านหลังนี้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
ค่ะ ถ้ามีชีวิตอยู่ก็เข้า89แล้วค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
อาจารย์น่ารักใจดี
นะ
ภาพสวยมากเลยค่ะ
งามงาม ตรงนี
ห้อง้นี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะมีโต๊ะเครื่องแป้งสวยงาม
อ่า โอ้โห
สวยมากอยาก
คุณ
อลัง
ได้เลย
หมอท่านซื้อให้เป็นของขวัญวันแต่งงานคุณแม่สะอางนะคะ ค่ะ
เหมือนเราเคยดูใน
ในหนังในทีวีไหมคะ
ในบ่วงบาปบ่วงบาปก็จะมีอยู่เข้ามาถ่ายตรงนี้ค่ะในบ่วงบาปใช่ค่ะ
บุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ส่วนด้านนี้คุณหมอฟรานซิสคริสเตียนนะคะ
อ๋อ
เครื่องมือแพทย์ท่านจะเก็บไว้ใส่กระเป๋าเวลาเดินทางไปนู่นไปนี่ค่ะ
ค่ะ อื ม วันนี้กระเป๋าหนังคือภาพสตรี
ใช่ค่ะกระเป๋าหนังใช่ค่ะ
ของสุภาพสตรีก็
ไปชั้นงาน
มีที่ไปต่อไหมคะเนี่ย
ไปอาคาร2ค่ะ
อาคารสองนี่เป็นอาคารที่
ค่ะ เป็นอาคารที่ย้ายมาจากทุ่งมหาเมฆที่คุณหมอท่านสร้างตั้งแต่ปี
อ๋อ
2471ค่ะ
อ๋อ
ค่ะย้ายมาก็มาย่อส่วนเป็นหลังเล็กๆรื้อมาค่ะรื้อ
ย้ายมา อ๋อรื้อมาจากทุ่งมหาเมฆ
มาสร้าง ใช่ค่ะ
แล้วก็มาตั้งวางไว้ที่นี่
เป็นหลังเล็กๆเนื้อที่มีจำกัดนะคะ
อ๋อย่อส่วนลง
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นอาคารที่เป็นของคุณหมอฟรานซิสเหรอคะ
ใช่ค่ะเนื้อไม้ตั้งแต่ปี 2471 แล้วค่ะ
โอ้โห
จะเป็นหลังนู้นนะคะ
หลังโน้นเป็นอาคารที่สอง
ใช่ค่ะ
เป็นอาคารที่
เป็นหลังที่คุณหมอฟรานซิสท่านสร้างแต่ที่ทุ่งมหาเมฆอาจารย์ก็ให้ช่างรื้อมาสร้างตรงนี้เป็นหลังเล็กๆเนื้อที่มีจำกัดนะคะ
ค่ะ อ๋อตามความจำกัดของเนื้อที่ก็ดูไม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังมีของอาจารย์ของคุณหมอฟรานซิสอ๋อ
ใช่ของคุณหมอค่ะใช่เป็นเครื่องมือแพทย์ของชาวอังกฤษที่คุณหมอเคยใช้งานอยู่
งั้นไปดูกัน
ค่ะ
เรากำลังจะไปบ้านคุณหมอฟรานซิสแล้วเราก็เจอนักท่องเที่ยว
ค่ะ
น้องฝนคุยเลยค่ะลูกคุยเลย
ค่ะ เป็นชาวต่างชาตินะคะก็เลยสัม่ภาษณ์เขาซะหน่อยนะคะว่ารู้จักกับที่ได้ยังไง
ใช ค่ะ
Hi,
Hello.
hi, so could you introduce yourself a little bit? What's your name?
Yes. Hi, my name is Gustav.
Hi, Gustav, and where are you from?
Hello. I'm from London.
Oh, okay. So welcome to Thailand.
Thank you, thank you.
So this is your first time in Bangkok?
Yes, in Bangkok, yeah.
Okay, and how did you hear about this place?
The honest answer is I asked ChatGPT to make an itinerary for me,
Oh, and this is one of them.
and it suggested this place. Yes.
Wow, this is amazing. Chat GPT รู้จักเราผ่าน
Yes.
AI Chat GPT นะคะเขาแนะนำให้มาชมที่นี่ค่ะ
โอ้สุดยอด
Yes.
And how do you feel about this place so far?
It's very nice. I mean, I heard about Jim Thompson House before I came, but I didn't hear about this place.
Yes.
But it seems like this place is less touristy, but also has a lot of charm.
Ah, ah.
And it's very beautiful. It's nice houses, nice garden, lots of history.
True, exactly. That's how we feel as well. So thank you so much for your time and enjoy.
No problem. Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
เขาก็ได้รู้จักที่นี่นะคะผ่าน Chat GPT นะคะวัยรุ่นสมัยนี้ก็ใช้ AI ช่วยในการ plan trip แล้วนะคะ เราไม่ต้องใช้ tour guide แล้วนะคะ ก็เลยได้มาที่นี่นะคะ แล้วก็เขาเคยได้ยินพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันแต่ว่าเขาชอบที่นี่มากนะคะ เพราะว่าที่นี่ให้ความอบอุ่นนะคะ เหมือนอยู่บ้านแล้วก็ได้ชื่นชมพื้นที่รอบๆนะคะ Enjoy your stay.
Thank you very much.
Okay, thank you.
Thank you, thank you so much.
โอเคค่ะ
Cheers.
ก่อนขึ้นอาคารเราต้องถอดรองเท้าก่อน
ใช่ค่ะแต่ละหลังต้องถอดรองเท้าเนาะ
นะคะ ใช่ ค่ะแล้วก็ช่วยรักษาด้วยเป็นสมบัติของเรานะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ของเราทุกคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษา
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นบ้านของคุณหมอฟรานซิส
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูรูปคุณหมอนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอคือท่านนี้เนาะ
คุณหมอเป็นชาวอินเดีย
ท่านเป็นชาวอินเดียค่ะจบหมอประเทศอังกฤษเนาะเป็นสามีคนแรกคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ท่านเสียตั้งแต่ปี 2472แล้วค่ะตอนนั้นอายุประมาณ40 ปีเต็มอาจารย์วราพรท่านได้มรดกส่วนนั้นด้วยท่านให้ช่างรื้อมาสร้างตรงนี้เป็นหลังเล็กๆเนื้อที่มีจำกัดนะคะ
อ๋อ ที่เราเห็นชุดรับแขกแบบนี้นะ
ค่ะ
ทุกบ้านต้องมีนะ
ใช่
<laughs> แล้วทรงเนี้ยแต่เนี้ยหาไม่ค่อยได้ละ
อายุ80 กว่าปีแล้วค่ะใช่ใช่ของเก่าหมดเลย
ใช่ไหมคะ
นะคะ
มาค่ะพี่สัสิพาขึ้นข้างบนค่ะ
ไป อาคารนี้เน้นเรื่องบันไดมากเลยนะคะขึ้นลงจับราวบันไดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะช่วง
เดินอย่างมีสติ
ใช่ค่ะเวลาลงบันไดต้องจับราวดีๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็ระวังชายกระโปรงด้วย <laughs> ของใช้ของคุณหมอ
อันนี้จะเป็น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของใช้คุณหมอนะคะเป็นของใช้ของท่านนะคะ
แล้วตรงนี้ไม้ฮอกกี้
โอ้ท่านชอบเล่นฮอกกี้แล้วก็ครอบครัวที่อยู่อินเดีย
ใช่ไหม คืออินเดียเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลจากอังกฤษ
นะคะ ค่ะ
อ๋อเขาก็เลยเล่น
เนาะน้องฝนเนาะ
ใช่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 
กีฬานี้อะค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ ด้านนี้ก็
อ๋อที่เมืองไทยเราก็มีเล่นฮอกกี้ด้วยนะ
เหรอคะ
รู้จักรพีนาถท่านรพีนาถถากูลไหมคะนักปรัชญาของชาวอินเดียชาวอินเดียมาเที่ยวที่นี่บางทีวิ่งมานี่เลยคุณหมอท่านเป็นคนเชิญท่านรพีนาถมาเยือนเมืองไทยในพ.ศ.
อ๋อ โอ้ อุ้ยแต่หน้า โอ้โห
2470 นะคะ
โอ้โหได้อ่านหนังสือ
ค่ะถ่ายที่หน้าวังวรดิตค่ะ
ได้อ่านหนังสือท่านอยู่
อันเนี้ย คนอินเดียตื่นเต้นมาก
โอ้โหนี่ตรงนี้ไฮไลท์
ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องมือแพทย์นะคะของชาวอังกฤษที่คุณหมอท่านเคยใช้งานอยู่นะคะ
ค่ะ อื ม
อันนี้ก็ ฉี่ผู้ชายผู้หญิงแล้วคนไข้ที่ไม่สามารถลุกได้ก็นี่นะคะ
ค่ะ อ่า
อันนี้เวลาชั่งน้ำหนักคนไข้สัวตาชั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตาชั่งอยู่ข้างล่างเนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปชั่งปุ๊บแล้วก็มองทางกระจกเป็นเลขกลับหัวนะคะ
โอ้โห นี่เราขึ้นไปยืนวันนี้แล้วก็มองตรงนี้
คุณใช่ใช่ค่ะคุณพี่สามารถมองข้างบนนี้พี่ไปมองเลยค่ะ
เห็น ตรงนี้ นี่เห็นนี้อ่ะนี่คือภูมิปัญญาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ของคนโบราณ
อันนี้ปริญญาใบประกาศนียบัตรของคุณหมออันนี้เป็นรูปหล่อสำริดที่ปั้นขึ้นจากรูปปูนปลาสเตอร์
อื ม อ๋อค่ะ
นะคะปูนปลาสเตอร์ที่อาจารย์ศิลป์ศรีเป็นคนปั้นนะคะ
โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือสมบัติที่อาจารย์วราภรณ์ยกให้แผ่นดินแล้วเราได้ชมแล้วอาคารที่1อาคารที่ 2
ชมฟรีต่างหากนะคะ
ชมฟรีด้วยชมฟรีด้วย
<laughs> ชมฟรีชมฟรี
นะคะที่จริงเรามีของให้อุดหนุนนะซึ่งแม่บ้าน
ของ อ๋อเป็นของชุมชนที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนท่าน แรงเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุเราเขาก็ทำจะมีครูสอนคือครูป้าแดงนี่แหละสอนพวก
ค่ะ อ๋อ
งานฝีมือแล้วก็เอามาวางขายตรงนี้นะคะได้เสร็จเขตก็ไปแบ่งเงินให้ผู้สูงอายุเรา
อ๋อ เป็นสร้อยเป็น
ก็ช่วยสนับสนุนอุดหนุนราคา20 กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะ
งานแฮนด์เมด
และ อีกที่ที่เราจะไป
อาคารที่3
อาคารที่3
ค่ะ
เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางรัก
ใช่แล้วก็อันนี้คือข้างบนแต่ข้างล่างจะเป็นของสะสมในบ้านของครอบครัวนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราไปชมกันเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ของคนบางรักค่ะแต่ว่ามันหมายถึงที่มาของชาติด้วยนะ
จะเป็นหมวดอยู่ปะ
ค่ะ
มีเรื่องราวอยู่ในนี้
ใช่ประวัติศาสตร์เลย
เราไปชมกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องลานะคะพรุ่งนี้เรากลับมาติดตามและจะพาไปชมบ้านหลังนั้นกัน วันนี้ลาสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ